สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมหัศจรรย์ครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจครับและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรอันนี้คือความสุขของนักการเกษตรที่สำคัญครับวันนี้เรามาติดตามกันอยู่ที่หมู่สามครับบ้านเขาบ่อแป้งนะครับตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับที่แห่งนี้ครับเจ้าของสวนเขามีผลิตภัณฑ์สามเกลอใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเขาบอกว่าหมอนทองของเขาครับหนึ่งร้อยยี่สิบต้นอายุ สามสิบ ปีแล้วก็มี ห้าหก ปีด้วยนะครับเจ็ดสิบกว่าต้นที่สำคัญครับเขาบอกว่าปลดหนี้ปลดสินได้เพราะสามเกลอจริงๆแล้วเคยได้ผลผลิตสูงสุดเป็นมูลค่าสามล้านกว่าบาทตอนนี้พอผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ออกมาก็ใช้ตั้งแต่มกราหกแปดวันนี้กุมภาไปปลายเขาบอกว่าไม่เคยเห็นดอกออกขนาดนี้มาก่อน สามสี่ รุ่นภูมิใจจริงๆกับสูตรใหม่วันนี้เราเจอเจ้าของสวนนะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญชำนาญการด้านการปลูกทุเรียนโดยเฉพาะและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกเจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับ
จะอ่อน
ครับนามสกุลครับ
รัตนวิจิตรครับ
ครับผมชื่อเล่นมีไหมครับ
อ่อนนะ
อ้อนนะครับ
<laughs>
<laughs> อ้อนกันแต่เช้าเลยว่างั้นนะครับ
ครับครับอ่อนสาว
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับ
ปนัดดาทำสนิทค่ะ
ครับพี่ปนัดดาครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่ พาผมมายังสวนแห่งนี้เพราะอะไรครับ
ตอนเราเริ่มทำคู่หูปีแรกเลย เราก็มาหาพี่ชายเราก่อน
อ๋อนี่เป็นพี่ชาย
ครับพี่ชาย
ใช่ค่ะพี่ชายค่ะ
อ๋อครับ
เราก็มาแนะนำพี่ชายให้ใช้บอกว่าสูตรคู่หูของเราเนี่ยสามเกลอเวอร์แพนพร้อมด้วยหญิงเกษตรนะคะมันใช้ดี เราบอกว่ามันเป็นอินทรีย์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อเรา ต่อไปถ้าใช้เต็มที่อ่ะมันจะลดต้นทุนจากการที่ใช้เคมีลงมาบ้าง พี่ชายก็ใช้เคมีเยอะเราก็อยากให้เขาใช้แบบน้อยลง
อ๋อ
เขาก็เลยใช้ตัวเนี้ยจริงจัง แล้วก็มันก็ได้ผลนะคะ
ผมมาถามพี่อ้อนครับมาใช้ตอนนั้นปัญหาของทุเรียนของเรานะ่ะมันมาแก้ไขเรื่องอะไรครับ
คำแรกก็ดูต้นต้นมันจะป่วยจะเป็นโรคนะแล้วเราไปใช้ตัวนี้พอใช้ตัวนี้ปั๊บมันจะหลัดเต็มหมดนะ
อ๋อมันเป็นแผล
หักนะ แผลเป็นแผลมาเลยฮะ
แผลเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากเป็นโรคไอ้ทอปลาฮะ
ท็อปเทล่าไฟท็อปนะฮะ
ฮะไฟท็อปแผลใหญ่ๆ
แล้วพอมาใช้แก้ปัญหาตอนนั้นแล้วเราเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกับต้นของมันครับ
คือคือแบบเปลือกหรือต้นลำต้นเนี้ยเนื้อผิวมันจะหลัดหลัดเข้าหากัน
ครับ
จะเนื้อเต็ม
พอเนื้อรัดเต็มก็หมายความว่าท่อน้ำเลี้ยงอะไรต่างๆเขาก็จะดีขึ้น
ดีขึ้นนะหาย
ถูกไหมครับหาย
หาย
ถึงขั้นหายเลย
หายแล้วก็เปลือกไม้จะออกมา
ครับ
ออกมาแต่สวยงามมากพอหายปั๊บผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะ
พอพันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเห็นว่าตอนก่อนหน้านั้นไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้เกี่ยวกับเรื่องสารปรับปรุงดินทั้งหลายเป็นหนี้เยอะไหมครับตอนนั้น
พอฉะนั้นก็ตกตรงกำลานะมา
สองสามล้าน
ครับ
แล้วพอหลังจากที่เราเห็นว่าต้นหายดีแล้วมีกิ่งก้านมีดอกมาแล้วแล้วไปช่วยปลดหนี้ยังไงบ้าง
พอถึงปีปั๊บลาได้เงินก่อนเนี่ยทายหมดเลย
หายหมดเลย
หลุดก็หมด
โอ้โห
ไม่เห็นพลิกหนีใครเลยเจ้านี่
ก็หมายความว่าผลผลิตมาเต็ม
เต็ม
ถึงขั้นสามล้านก็เรียกว่าหายหมดเลย
หมดเลย
เอาละครับนั่นคือ
ผลผลิต
ตอนที่ขนาดใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถูกไหมครับแล้วเราได้นำเอาสามเกลอนวัตกรรมสูตรใหม่ที่บริษัทเวิร์คคลาสทำเนี่ย
ครับ
เข้ามาใช้ตั้งแต่เดือนไหนครับ
ตั้งแต่เดือนมกราครับ
ปีนี้
ปีนี้ครับ
อ๋อปีนี้นะครับก็หมายความว่าตอนนั้นมาในช่วงทำดอกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับเรามาใช้ฉีดพ่นแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
พอฉีดผลก็พยายามเกิดผลผลิตเพิ่มเยอะแล้วก็ดอกก็ดกเดือสามดอกอ่ะ
ดอกออกมาสามชุดก็หมายความว่าเราจะเห็นผลเนี่ยติดกันสามรุ่นด้วยกัน
ครับ สามรุ่นนะ
เอาละครับนี่คือหนึ่งในสูตรใหม่ที่ทำให้พี่อ้อนเกิดติดใจ
ครับ
แล้วถามต่อนะครับว่าไอ้แผลต่างๆกิ่งก้านต่างๆใบต่างๆเป็นยังไงบ้างหลังจากใช้มาเดือนกว่าๆกับสองเดือนเนี่ยเข้าเดือนมกราแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาเนี่ยที่เป็นแผลเป็นป่วยอะไรเนี่ยจะหายหมดเนื้อรัดมาเต็มแล้วก็ไอ้กาวเนื้อกาวก็จะรัดหนา
อ๋อ
แล้วก็ผิวอ่ะจะสมบูรณ์สวย
สวยนะ
สวย
ก็หมายความว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปทำให้เกิดดอกเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ขณะที่ต้นอายุขนาดเนี้ย
ครับ
พี่อ้อนทำมานานเนี่ยเรียกว่าพักพวกกันเนี่ยก็ปลูกทุเรียนประมาณรุ่นนี้ถูกไหมครับ
ครับ
คนอื่นเขาอะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็สู้ที่นี่ไม่ได้ฮะ ทีนี้แน่นอนว่าเพราะว่าไอ้การใช้ผลผลิตเนี่ยพอใช้ตัวนี้มาปั๊บเนี่ย มันเพิ่มผมสามสามรอบเนี่ยนะสวนเนี่ยสามรอบเลย
ครับอ๋อนี่แล้วเพื่อนของพี่อ้อนเนี่ยเขาได้มาดูบ้างไหม
ก็ก็มามาดูตัวอย่างไปแล้ว
แล้วเขาถามว่าไงว่าพี่อ้อนใช้ตัวไหน
ผมใช้ตัวเนี้ย
เหรอ
ครับ
บอกเขาอย่างเงี้ย
บอกใช้ตัวนี้เลยแล้วพอใช้ตัวนี้ปั๊บเนี่ยเรามีความภูมิใจอย่างว่า ทั้งรากทั้งโคนทั้งอะไรเนี่ยที่เคยเป็นปัญหาอยู่อะจะหายไปด้วย
ครับ
และผลผลิตจะออกมาตามปกติที่เคยใช้ ถึงถึงว่าเราคงจะมีความสบายใจอย่างว่าเรื่องผลผลิตเรามาทุกปีถึงจะป่วยจะอะไรจะมาทุกปีเลย
โอ้โหแล้วพี่อ้อนครับในฐานะที่ว่าเราทำการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย คนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะใช้พวกเคมีถูกไหมครับ
ครับเคมีฮะ
ใช้เคมีและผลผลิตเขากับเราเนี่ยมันต่างกันเยอะไหม
พอถ้าต่างเยอะไหมก็ผมตอบแบบสองอย่างนะ
ครับ
หนึ่งลงทุนก็เราลงทุน มันก็ลงทุนก็
เคมี
แค่มีมีก็ลงทุนก็ตัวเนี้ย
ตัวนี้ครับ
เราลงทุนน้อยแต่ผลผลิตจะได้มากกว่าเพราะว่าเรามันใช้ตัวนี้ปั๊บนะผลผลิตมันเพิ่มแล้วก็การเก็บการผลลดลงอ่า
ก็หมายความว่าทั้งต้นทุนของเราก็ลดลง
ลดลง
แล้วเราใช้ตัวนี้นะครับสามเกลอ
ครับ ครับ
นวัตกรรมใหม่นี้ก็ลดลงไปทุกอย่าง
ลดลง
ครับผมเอาละครับเห็นว่าใบดีดอกออกมาเต็มมี สามสี่ รุ่นเราคาดว่าลูกหนึ่งเนี่ยเราจะได้สัก กี่กิโล
อ่าลงเนี่ยผมตีแล้วตกก็สามโลครึ่งขึ้นไป
สามโลครึ่ง
ครับ
ไปถึงห้าโล
ครับ
โดยมาตรฐานเลยทีเนี่ย
ครับมาทานคือสี่โลแหละมาทาน
ครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยรสชาติหนามรูปทรงมันเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังนิดหนึ่งครับ
ผลผลิตตัวนี้พอใช้เสร็จแล้วเนี่ย รูปทรงทรงสวยผลผลิตก็เข้ามาตามปกติพอพอผลยาผลอะไรไปแล้วนะไอ้ตัวนี้จะตกหายไปคือกลับผมผลผลิตมาลาก็หายไปด้วยมีความสบายใจ
อ๋อ
อ่าลาก็กิ่งโคนเนี่ยหายไปด้วย
เออ
หายจากป่วยฮะ
หายจากป่วยครับหมายความว่าเขาหายป่วยด้วยและผลผลิตก็ได้น้ำหนักด้วยผิวสวย
ครับ ครับ สวย
รสชาติเวลาเขามาเก็บเนี่ยเขาบอกว่ารสชาติเป็นยังไง
รสชาติเนี่ยอร่อย
อ๋อครับ
พูดตรงๆว่าอร่อยเขาเขาซื้อกินปั๊บอะไรเนี่ยเขามาแม่ค้าก็ติดตามมาก็เออ อย่างนี้ดี
พอใช้คำตรงนี้ว่ารสชาติไม่ต้องไปตรวจสอบกันครับเพราะความอร่อยนั้นเป็นที่ติดใจของผู้ที่มาซื้อและก็รับประทาน
ครับ ครับ
สูงสุดเราเคยได้มากี่ล้านครับ
ตามลาดปลา
สามล้านกว่า
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับสำหรับมืออาชีพอย่างนี้ปีนี้เห็นดอกอย่างนี้ผลมี สามสี่ รุ่นเอาปีนี้บอกผมเป็นตันมาสิว่าเราเห็นเนี่ยจะได้สักกี่ตันสามสิบตันถึงไหม
สามสิบปลาฮะ
สามสิบกว่าด้วยนะครับ
อ่าคาร์บอนสามสิบปลาตัน
สามสิบกว่าตัน
ครับ
ในฐานะที่พี่อ้อนครับเราเห็นว่าปีนี้นะครับทั้งลดต้นทุนด้วยทั้งเพิ่มผลผลิตด้วยอย่างนี้ความสุขใจอย่างนี้อยากจะบอกคนอื่นที่เขาทำสวนแล้วมีทุเรียนที่อายุมากๆบางทีเขาไม่มีทางออกอ่ะเขาไม่รู้จะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรพี่อ้อนอยากจะบอกเขายังไงครับว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่จะเหมาะกับทุเรียนที่มีอายุแล้วก็ทุเรียนที่รุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาสามารถดูแลเขายังไงครับเรียนเชิญครับ
ครับผมผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าผลผลิตที่ผมได้ปีเนี้ยผมผมเห็นผลผลิตแล้วมีความสุขอย่างว่าเออผมได้ผลผลิต ที่ทำมาผลผลิตผมมาสวย สวยทั้งลูกทั้งดอกทั้งใบสวยหมดคนทำสวนถ้าได้ตรงนี้แล้วเนี่ยมันมีความสุข ครับ
ก็ครับ
มีความสุข
ความสุขจริงๆนะครับนี่จากผู้ที่เรียกว่าในชีวิตของท่านนั้นครับอยู่กับสวน
ครับ
อยู่กับการทำงานที่เรียกกันว่าหนักมาโดยตลอดและวันนี้ท่านก็ภูมิใจครับว่าส่งต่อมอบความสุขนั้นให้กับลูกกับหลานแล้วนะครับที่สำคัญครับณวันนี้ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ดีๆครับจะไปแวะเวียนหาท่านช่วยบอกพี่น้องที่กำลังลังเลลังใจด้วยเถอะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ค่ะก็อยากจะแนะนำชาวสวนทุกสวนนะคะถ้าเราใช้เวิลด์แพลนท์ไคโตซานคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้หรือว่าหญิงเกษตรร่วมด้วยอ่ะผลผลิตของท่านจะเพิ่มพูนลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินได้และรวยรวยค่ะ
โอ้โห คำนี้ครับคือคำที่ถูกใจเกษตรกรทั่วประเทศเพราะคำว่ารวยรวยอย่างที่เรียกกันว่าเป็นอินทรีย์ปลอดภัยทั้งชีวิตความยั่งยืนของเกษตรกรคือมีเงินแล้วชีวิตมีความสุขความสุขที่ยั่งยืนนี้ครับจะไปส่งมอบกับทุกๆสวนและทุกสวนครับก็จะมีความยั่งยืนทั้งเงินทองและชีวิตที่มีความสุขอย่างพี่ชะอ้อนของผมนะครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปเจอทุกสวนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนทั่วประเทศครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ